จับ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  เฮ้ยนี่มันไอ้พวกดูคลิปฟรีแต่ไม่กดไลค์นี่กดไลค์ให้แซมมี่หน่อยเว้ยถือว่าลุงมะขามขอแล้วกันนะกดไลค์เร็วกดไลค์ยังกดแล้วเหรอเออก็ดีแล้วไปแล้ว กดแล้วจริงนะเออกดไลค์ด้วย
คือ ได้เวลาซื้อเนื้อไปกินแล้วโว้ยเห็นเขาบอกว่าวันนี้มีเนื้อแบบออสเตรเลียมาจากต่างประเทศแบบใหม่อย่างลองดูว่ามันเป็นไงอ่ะสวัสดีครับคุณลุง
โอ้ สวัสดีแซมมี่อีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับเห็นได้ข่าวว่าวันนี้มีเนื้อใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วโอ้ นายนี่นะมาเป็นลูกค้าประจำของฉันทุกวันเลยนะดีใจจริงๆเลยอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับแต่ว่าผมจะลองเนื้อใหม่อ่ะ
โอ้เนื้อใหม่เหรอก็สามารถดูได้เลยนะก็ทั้งร้านเป็นเนื้อออสเตรเลียหมดเลยอ่ะพอดีว่าเห็นลูกค้าขอกันมาเยอะมาก
เฮ้ยงั้นได้เลยครับ
อ๋อฉันฝากร้านด้วยฉันไว้ใจนะเดี๋ยวฉันกลับมานะ
ครับผม โอ้ยเนื้อแบบโอ้โหไม่มีฉันบอกเลยนะไม่มีร้านไหนเนื้อใหญ่เท่านี้แล้วดูดิเนื้อแบบโอ้โหใหญ่แบบเท่าหน้าฉันเลยอ่ะแบบเนื้อแผ่นนึงอ่ะโคตรใหญ่อ่ะโหเต็มไปหมดเลย
โอ้ยผมจะลืมของ
มีหลายอย่างเลยเว้ยมีเนื้อนู่นเนื้อนี่อ๋อโหสวัสดีครับ
อ๋อพอดีฉันลืมของน่ะ
อ่ะครับผมเอาเลยครับโอ้ตรงนี้ก็มีเนื้อเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้เนื้อดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมันหายไปอยู่ไหนมันอยู่ไหนแย่แล้วถ้าฉันไม่มีในวันนี้ฉันตายแน่
คุณลุงครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ๆโอ้มีอ๋อไม่ต้องรู้หรอกก่อนหน้าที่ฉันออกไปเมื่อกี้มีใครแอบเข้ามาหรือเปล่า
ก็ไม่มีนะครับ
ชิบหายแล้วก็ไปเพราะแกใช่ไหมเอาเนื้อฉันคืนมา
เฮ้ยผมไม่ได้เอาอะไรไป
ไม่เชื่อฉันไม่เชื่อเนื้อสุดพิเศษฉันจะไม่มีฉันตายแน่
เฮ้ยใจครับคุณลุงเฮ้ยไปแล้วไปแล้วลุงเป็นบ้าอะไรเนี่ยโถ่ยลุงเป็นอะไรของเขาวะคืออะไรอ่ะ เนื้อเขาหายเหรอกลับเข้าไปในร้านแล้วอะไรวะ คืออะไรขึ้นวะทำไมอยู่ๆลุงแกเป็นเนี้ยจะซื้อเนื้อกับเขามาเป็นปีฉันไม่เคยเป็นแบบนี้เลยเนี่ยหรือว่าต้องมีอะไรแปลกๆแล้วลองดูแอบดูดิ
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยฉันต้องไปหาเนื้อนั่นใหม่แล้วแม่งกว่าจะหาได้นาน
โอเคเหมือนลุงจะเดินไปแล้วเกิดอะไรขึ้นวะฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะแต่ว่าหลังร้านของลุงจะมีอะไรเดี๋ยวนะเฮ้ยลุงมีหลังร้านด้วยเหรอไม่น่าจะมีดิเพราะว่าฉันลองดูจากในร้านแล้วไม่มีประตูไปหลังร้านเลยคืออะไรวะเนี่ยอันเนี้ยเฮ้ยตรงนี้มีทางปิดอะไรด้วยอ่ะแอบเปิดได้ปะวะ ไม่น่ามีใครรู้ชึบเฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ชึบเดี๋ยว มันคือบ้านลุงเหรอเดี๋ยวบ้านลุงเดี๋ยวนะท่านแล้วที่นี่คือบ้านลุงแล้วทำไมไม่เห็นมีทางอ๋อ มันเป็นประตูลับเหรอเนี่ยเฮ้ย จริงด้วยประตูลับหลังร้านทำไมถึงเดี๋ยวลุงอยู่คนเดียวทำไมถึงมีเตียงทั้งหมด2 4 6 8มี8เตียงมีครัวด้านในด้วย
แม่งเอ้ยกว่าจะได้เนื้อนั้นมาโหแทบตาย
เฮ้ย เหมือนลุงจะกลับมาหรือเปล่าวะ เขามาจากไหนเนี่ยเนื้อนั่นน่ะ
เฮ้ยฉันบอกเลยนะกว่าจะได้เนื้อเจ้าหนีมาลำบากชิบเป๋งเลยมันชอบดิ้นไปดิ้นมาแล้วพูดกับฉันไม่รู้เรื่องด้วย
เฮ้ เนื้ออะไรของลุงวะเนี่ยลุงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ชุบแอบดูกันใกล้ๆ
โอ้ยขอโทษนะสมชายฉันต้องเป็นจำเป็นว่ะ
สมชายเดี๋ยวเนื้อที่ลุงขาย ชุบปิดก่อนเลยเดี๋ยวนะเนื้อที่ลุงขาย มันจะมีชื่อได้ไงวะหรือว่าเนื้อที่เขาขายไม่ใช่เนื้อวัวแต่เป็นเนื้อคนอุ้ยเป็นไปได้นะเนี่ยชิบเป่งแล้วเอาไงดีวะเอาไงดีวะ อะไรอะตรงนี้มีทางอะไรด้วยอะเป็นยกดิเฮ้ยประตูลับอีกแล้วเหรอ คืออะไรอะประตูลับอะไรอะอุ้ยมีทางลงบันไดขวามือล่างด้วย แล้วเนี่ยเดี๋ยวมีดนี่มันเหมือนกับมีดที่ลุงถือตะกี้เลยนี่หว่าที่ฉันเห็นอะอุ้ยมีดอะไรวะเนี่ย อุ้ยฉันว่าฉันต้องหาทางออกว่ะขอให้ข้างล่างมันมีทางออกอื่นด้วยเถอะโอเคลองไปดูชึบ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 
เอาละกลับกันดีกว่าแม่งเอ้ยไปเข้าร้านเนื้อต่อเฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมประตูตรงนั้นมันผึงเปิดได้ยังไงกันเนี่ยมีคนแอบเข้ามาชัวร์เลยแม่งเอ้ยแย่ละ
โหที่ไหนวะเนี่ย อะไรอะข้างหน้ามีอะไรด้วยอะอุ้ยตรงนี้มีอุ้ยตัวอะไรอะ ฉันไม่เคยเห็นรู้จักเลยตัวบ้าอะไรวะเนี่ยแต่หน้าตามันบ้องแบวมากเลยอะสวัสดีครับน้องอุ้ยอันนี้แหละ พื้นที่ถล่มเหรอคืออะไรพื้นที่ถล่มอ๋ออาจจะเป็นโรงงานอะไรบางอย่างไม่ได้ที่มันถล่มแล้วเดี๋ยวนะทำไมถึงมีไอ้ตัวพวกนี้อยู่ในบ้านลุงเนี่ย อยู่มาเป็นปีเพิ่งจะได้เคยเห็นตัวอะไรเนี่ยสวัสดีครับ เป็นมิตรด้วยไม่ทำลายด้วยโอ้โหคนน่ารักเลยร้องปูปิดปูปิดอะไรเนี่ย ฮู้ฮู้ฮู้สวัสดีครับนี่ห้องอะไรอ่ะสวัสดีตัวอะไรเขาเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนเลยหรือว่าจะเป็นเอเลี่ยนวะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันห้องแล่เนื้อนี่เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเนื้อที่เรากินนี่ไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้ออะไรต่างๆเนื้อไก่แต่เป็นเนื้อพวกนี้หรอ โอ้โหโคตร dark เลยตรงนี้มีมีดด้วยเก็บมาดีไหมเนี่ยโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ว่าโคตรแบบน่าเกลียดเลยผ้ากันเปื้อนด้วยของลุงเนี่ยฉันจำได้เลยลุงชอบใส่ผ้ากันเปื้อนนี้ตอนเวลาหั่นเนื้อโอ้โห
มันจะอยู่ที่นี่แน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะปิดทางก่อนแล้วกันนะเพื่อที่มันจะได้ออกไปไม่ได้
โอเคจะมาเถอะน่าจะเยอะอยู่แต่ค่อยแจ้งความนั่นกลับบ้านกันดีกว่า
วันนี้เด็กๆฉันกลับมาแล้ว
ชิบหายแล้วลุงมาหาที่แอบก่อนแอบตรงนี้น่าจะ รอดเปล่าวะ
เอาล่ะโอ้ฉันมาห้องนี้ทีไรเนื้อก็หอมชะมัดเลยโอ้ยหอมหอมหอมเนื้อของพ่อ
เฮ้ยออกไงดีวะเราควรไปตอนนี้เลยดีไหมเนี่ยโอเคจังหวะนี้แหละชึบ โอเคแล้วก็หันค่อยๆย่องไป
โอ้ยเนื้อนี่หอมชะมัดเลยวันนี้คงขายได้อีกหลายบาทเลย
ชึบค่อยๆย่องไป
ไอ้หนู
หายแล้ว
โอ้ฉันสงสารแกมากเลยนะที่อยากรู้อยากเห็นจงต้องโดนฉันฆ่าภายในวันนี้โชคดีนะ
ไปแล้วเฮ้ยทางปิดเหรอปิดได้ไงเนี่ย
จะไปไหน
ปิดทางแม่งเอ้ยเอาไปทางนี้ก็ได้พื้นที่ถล่ม
ฉันบอกเลยแกไม่รอดหรอกทางนั้นมันมีสารเคมี
ใช่เหรอ
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยชิบหายแล้วแต่เราก็ต้องไม่อยู่ดีปะวะไปสารบาเคมีบ้าแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรน้ำเขียวๆเนี่ย
ฉันบอกเลยแกไม่รอดแน่ตกไปก็ตายห่า
เฮ้ยโอเควิ่งก่อนชึบโอเคไปข้างหน้าต่อชึบกระโดดโอเคกระโดดอีกทีนึงแล้วก็กระโดดชึบ
ไม่รอดแน่แกนะ
ไปแล้วโว้ย ชึบชึบโอเคกระโดดชึบ
จะเผลอล่วงล่ะล่วงทีนะแกเป็นในตัวแบบไอตัวเมื่อกี้เลยนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอตัวเมื่อกี้คือคนคือเขาเคยเป็นคนมาก่อนอ่ะ
ใช่แล้วล่ะพวกมันเคยเป็นชาวบ้านนี่แหละแต่โดนสารเคมีของฉันกลายเป็นตัวแบบเมื่อกี้แล้วฉันก็กินพวกมันเอามาขายด้วย
โอ้โหแม่งโคตรชั่วร้ายเลยโอ้แล้วที่นี่ห้องไหนวะเนี่ยอะไรอ่ะมีอะไรด้วยข้างหน้าเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเขียนว่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะปิดประตูเหรอกดเลยแล้วกัน1 2 3ชึบเรียบร้อยปิดประตูสวย
แม่งเอ้ยฉันลืมไปแม่งฉันเผลอทำระบบปิดประตูไว้ไปหาที่ขุดก่อนแต่แกเจอแน่
อุ้ยมันมาแน่เลย ต้องใส่รหัสด้วยรหัสอะไรเนี่ยไม่ใช่เก่าอยู่มาสักพักเพิ่งเข้า โอ้โหต้องแก้ไขปริศนาด้วยเนี่ยแปลว่าเราต้องหาทั้งหมด3เลขหาเก่าหามาสักพักหาเพิ่งเข้าอ๋อเป็นวันที่แน่เลยใช่ป่ะโอเคเราต้องหาคำว่าเก่าก่อนเก่าน่าจะเป็นเดือน7 15เดือน7อันนี้6เดือน8อันนี้อันใหม่6เดือน8นี่วันอันใหม่อันนี้คือวันเมื่อวาน30เดือน7 30เดือน7อันนี้อันกลาง30เดือน7นี่คืออันกลาง15เดือน7โอเคเข้าใจแล้ว15เดือน7มีทั้งหมด2อันปะมันจะมีอันนู้นกับอันนี้โอเคนับก่อน15เดือน7มีทั้งหมด3ตัว15เดือน7มีทั้งหมด3ตัว15เดือน7อันนี้15เดือน7มี3ตัว1 2 3ก็เป็น6 2อันรวมกันเป็น6โอเคอันกลางจะเป็นวันที่30 30อยู่ไหน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเค5ตัวก็เป็น6 1 0ต่อไปอันใหม่คืออะไร1ตัวอันใหม่คือ1ใช่ปะอันใหม่คือ1มีไหมมีไหมมี1ก็เป็น2ก็เป็น6 1 0 2โอเคลองใส่ดูดิ6 1 0 2ชึบถูกต้อง
มาแล้วที่ขุดสุดเจ๋งขออนุญาตขุดเลยมันใส่ตัวเลขได้ยังไงวะเนี่ยมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอแกโดนแน่
เฮ้ยเข้าไปโอเคมาแล้ว
6102ฉันก็จำได้เหมือนกัน
แม่งเอ้ยไปเว้ยมันเป็นเจ้าของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
แกไม่รอดแน่
เฮ้ยต้องสู้ไว้มาเฮ้ยมันจะมวยก็อะไรเข้าไปเถอะชึบไอ้มาดิไอ้
แกทำอะไรอ่ะ
ฉันจะผลักมันตกให้ไปได้ฉันผลักมันตกไปได้มาเลย ฉันบอกว่ามันต้องลงสารเคมีเองอ่ะไอ้
แกโดนแน่
มาดิเข้ามาเลยไอ้ มาดิมือเปล่ากับมีดอ่ะคิดว่าโกบ้าเหรอเฮ้ยต่อไปต่อไปต่อไปจังหวะนี้อุ้มต่อยตบอุ้มมันตบไปดิเข้ามาเลยไอ้ร้อน
โอ้ล้นแล้วไงล้นก็มีหัวใจ
หัวใจบ้าเลยกินมนุษย์เป็นอาหารกินมนุษย์เป็นอาหารแกกินมนุษย์เป็นอาหาร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วสารเคมีไอ้บ้านี่
โชคดีนะลุงขออนุญาตไปก่อนเด้อไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ที่ข้างหน้าเหมือนจะมีทางด้วย ฉันได้ยินเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวนะลุงกลายพันธุ์แล้วเหรอเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โหมันแค้นฉันแน่มันแค้นฉันแน่โอ้ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ยมันกระโดดมันพยายามกระโดดมันพยายามไต่ขอบมันพยายามมาหาฉันแล้วโอเคไปเว้ยโอ้ติดเหล็กบ้าอีก โอ้โหมาแล้วอุ้ยไอ้ผีลุงผีลุงหัวร้อนเฮ้ยวิ่งสุดชีวิตเฮ้ยโอเคอย่าโดนนะแซมมี่ถ้านายโดนนายจะเป็นแบบเขานะเฮ้ยตัวบ้าเลยเนี่ยมันแค้นแล้วมันกลายเป็นป๊อปสยามแล้วแบบแค้นแกทำให้ฉันเป็นแบบนี้ใช่แน่นอนเลยใช่แน่นอนมันวิ่งมาแล้วเฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนชึบกระโดดโอเคจังหวะนี้แหละกระโดดข้ามโอ้โหตัวบ้าเลยวะเนี่ยลุงผมขอโทษครับลุงแต่ลุงมันลุงตกไปเองอ่ะไม่ใช่ลุงตกไปเองฉันทำให้ลุงตกด้วยว่า มันเป็นความผิดของลุงอีกทีนึงลุงมันคือเป็นกรรมที่ลุงไปทำกับคนอื่นในหมู่บ้านนี่ลุงฟังผมก่อนลุงได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลไม่รู้เรื่องด้วยแม่งไม่ใช่คนแล้วนี่หว่าโอเคกระโดดชึบกระโดดโอ้ยแม่งเลยน้ำเขียวๆเอเลี่ยนน้ำเอเลี่ยนโอ้ยโดนนะแซมมี่โดนนะโอเคกระโดดไป ชึบชึบ ทีลังกาก่อนหนึ่งทีเพื่อความเท่โอ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามแบบสุดความสามารถเลยมันจะเอาฉันเนี่ยมันแค้นจัดเลยหุ้ยทางออก yes ไปแล้วลุงเจอกันเด้อ